เปิดกล่องกับ WILD Selection Outdoors รอบนี้มาเปิดกล่องกับกระเป๋าตังกันรอยขีดข่วนนะครับ ใช้รหัสรุ่นว่า NH19BB087 เนื้อผ้าด้านนอกนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 3 ชั้น อย่างที่naturehike ได้บอกไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ ชั้นนอกก็จะเป็นกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะใช้เป็น RFID blocking ครับ ก็คือกันพวกบัตรเครดิตข้อมูลโจรกรรมเลยครับ เปิดมาก็จะเจอป้ายสัญลักษณ์ naturehike นะครับ กับป้ายของสัญลักษณ์รุ่นนี้ว่าผ้าแข็งแรงกันรอยขีดข่วนสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้ก็จะมีตามรูปที่ขึ้นให้นะครับ ครับกระเป๋าตังค์รุ่นนี้ก็จะมีช่องใส่บัตรทั้งหลายไว้ทั้งหมด 12 ช่องนะครับรวมทั้ง 2 ฝั่ง แล้วก็แยกเนี่ยที่เปิดก็จะมีประมาณ 4 ช่องครับ แล้วก็ 1 ช่องเก็บเหรียญ ก็ข้อมูลทั้งหมดก็จะอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดไปแล้วนะครับ ก็ถ้าถามว่าใบนี้เนี่ยเหมาะใช้งานแบบไหนกับใครก็คงจะบอกได้แค่ว่าใบนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้นานๆ เพราะว่าทั้งกันรอยขีดข่วนและแถมยังกันน้ำอีกใช้ได้ยาวแน่นอนครับตัวนี้ สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็คงพูดได้แค่ว่า ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ